สวัสดีครับวันนี้พามาชมตลาดวัวสมเด็จ วันอาทิตย์ที่ 14 ครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ เช้าวันนี้วันดีๆมาส่งสู่พี่น้อง ตามหาวัวหาควายให้พี่น้องครับ ตามสั่งที่ลูกค้าสั่งมา ที่พี่น้องสั่งมาทุกรอยทุกราคา เราเปิดครับตอนนี้อยู่โซนวัวอยู่ นะครับ อยู่โซนวัว สนใจ สั่งได้ครับต้องการราคาไหนเบอร์ไหน รอยไหนไซส์ไหนครับ พามาชมตลาดวัวสมเด็จ กาฬสินธุ์ครับ สวยๆ สั่งได้ทุกรอยครับพ่อพี่น้องที่ใครอยากจะสั่ง อยากจะสอบถามมา แจ้งมาได้เลยครับ แม่สวยๆงามๆหนังย่นๆ ไม่มีตำหนิครับ ตะเกียบตัวนี้หลายปานไหนครับตะเกียบ
ตัวนี้ครับ
หลายปานไหนสิ
55ครับตัวนี้
55ทางไหนครับ สวยๆงามๆหนังย่นๆ